เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีครับ รายการ Gamer Hardcore Gamer Review นะฮะก็ ไม่รู้ channel มันจะไปซ้ำใครหรือเปล่านะก็จะเขาหาว่าก๊อปอีก <laughs> อ่า มาจะมา รีวิวเกม Yu-Gi-Oh ครับ Power of Chaos หรือ Chaos นี่แหละ ซึ่งเมื่อก่อนภาคเก่ามันจะเป็นยูกินะฮะแต่อันนี้จะเป็นภาค จี เอ็กซ์ ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่แต่มันก็การ์ดเยอะอยู่นะ เออ ก็ไปปรับวิดีโอก่อนนะปรับว่าจะเอาซาวยังไง สกรีนแล้วก็ปรับความ ชัดแล้วก็เลือก deck ให้บอทนะฮะ สร้างเสร็จแม่งก็กด อี เอส ซี นะฮะ อ่า เกมนี้นี่ถ้าใครแบบเคยเล่น เคยเล่นการ์ดยูกิหรือว่าเคยดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะพอ เข้าใจอยู่นะ แต่ใครไม่รู้ก็ ก็ดูดูไปนะ <laughs> อ่ะเล่นกันตรงนี้
This is the duel I've been waiting for.
มีคำหยาบคายอะไรก็ก็ขอโทษด้วยนะครับ อ่า เล่นก่อนได้เปรียบนะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ผมชอบแบบนี้มากกว่าอ่า เนี่ยครับมันก็เหมือนเราเล่นยูกิกับพวกเพื่อนนะก็จะมีการ์ดมันการ์ดกับดักอะไรครบนะฮะก็ นี่เป็น ไอ้อะไรนะ draw phase ก็หยิบการ์ด standby phase ก็ตอนเริ่ม main phase หนึ่งอ่ะอ่ะ อันนี้คือตอนที่เราจะโจมตี main phase สองแล้วก็ end phase ถ้าเราจบ turn นะ การ์ดฟิวชั่นที่เรามี ที่วางเวทมนต์ field deck เราถ้ากดแม่งก็จะ ยอมแพ้นะอย่าไปกด อันนี้ก็คือบอท ก็ดูรายละเอียดของการ์ดได้นะฮะว่ามันมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะ เช่นอันนี้ลดห้าร้อยลดที่ไปห้าร้อยอะไร เงี้ยอ่ะ
No way! Oh.
ซึ่งผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะยูกิเนี่ย ถ้ากากอะไรก็ขออภัยด้วย
I activate a spell card!
น่านะครับ มันฟิวชั่นกันตั้งแต่ turn แรกเลยเว้ย
All right! I'm creating a new monster by combining these two together!
ไอ้ห่านี่ มันก็จังเลยฟิวชั่น
Fusion time!
สมชื่อชื่อเกมครับ Jaden The Fusion หรือจูไดทุกอย่างด้วยมา อ่า
I activate a spell card!
อะไร เออดีเหมือนกันนะเรา อืม
What?
นี่ก็ฟื้นเลือดให้เราครับ ตัวสามร้อยบนสนาม นี่จะใกล้จะแก่ของผมไหม
Oh no!
สามารถเลือกมอนสเตอร์จะทำร้ายได้หนึ่งตัว นี่ไง
No!
ไม่ต้องมานงมาโน่เลยหาจิต
I'll throw down a face down.
ยังจะหมอบการ์ดเลยเหรอมึงอะฮะ
I end my turn.
โอ้โห เมื่อกี้ถ้าใช้ เออเวลาหรอกนะเกิดหมอบไว้อย่างนั้นแหละอ่ะเข้ามาแม่งกระเด้งครับ มันไม่รู้ว่าบอทมันโง่นะ
I switch to defense mode.
อืมเปรียบป้องกัน เลยครับผม
I end my turn.
อะไรของมึงวะนี่ครับไอตัวนี้เด็ดสุดนะอ่า ความหมายฮะ จบเธอครับ รอมันมาโจมตีครับ ความสนุกก็จะบังเกิด
I activate a spell card.
น่ะฟิวชั่นมึงเยอะจังวะ เอ้า
All right, I'm creating a new monster by combining these two together.
นี่กูก็เฟล อะเดียวครับ อะไรมึงเนี่ย
Fusion time!
เอาแยะโอ้ตัวเดิมครับอยากจะรู้มึงพกไว้เป็นโหลหรือไงเนี่ยฮะอ่ะโอเค นี่ เลย
No way!
แหมดีแล้วเรามีขายฟิวชั่น
I end my turn.
เกือบตายไหมครับ อาจจะมีบางคนถามนะครับว่าทำไมทำไมถึงไม่เอาตัวนี้ลงมาครับ ก็คือว่ามันลงมาแล้วมันโจมตีโดยตรงไม่ได้นะฮะตัวนี้แม่งก็ไม่อยากเอามาโจมตีถึงมันจะลดได้ก็เถอะ มันพลังป้องกันเยอะกว่าก็ ก็ ก็ก็ช่างแม่งครับโจมตีก็ได้นะ
Are you done? Is that all you've got?
มันก็จะบ่นอะไรขึ้นมาตลอดนะเวลาเราลดพลังมันนี่ก็จะร้องครับเขาเรียกว่าไก่ ไก่มันจะร้องอย่างนี้นะฮะเออไม่ต้องมาแปลกใจเลยอืม นะ
I activate a spell card.
อืมอะไรมึงโอ้โห
It destroys monsters on the field.
อย่างเหี้ยครับ เหมือนมันรู้นะครับว่าว่าว่าเรา
I end my turn.
แบบ ยังไงอะการ์ดที่หมอบนี่ก็ไม่น่าไว้ใจฮะไอ้เหี้ยเนี่ย ผมผมเล่นมาจนชินแล้วครับกับไอ้ที่บอทกวนตีนตัวนี้แบบ บอกไว้เลยว่าใครที่แบบอารมณ์ร้อนๆเนี่ยคือแบบ เสร็จมันนะเพราะมันกวนตีนอย่างยิ่ง ต้องอารมณ์เย็นนะครับอ่า
Not bad, but I got some fight left in me.
นะครับอ่ะ ผมเดา ว่าเป็นมิลฟอร์ส
Good thing I played a trap card, Mirror Force.
อ่า เออ fucking fake นะ การ์ดบอทมันมีแค่สี่สิบใบนะครับแต่มันรวมสารพัดการ์ดเหี้ยนะครับต้อง
I end my turn.
ต้องระวังไว้เลยครับผมขอเตือนนะเออ ครับการ์ดนี้ก็การ์ดเด็ดเหมือนกันครับอ่าบอกไว้ แม่งอ่านเอาเองมันก็ได้นะ
I play this!
เนี่ยผมว่าแล้วครับต้องเป็นการ์ดแบบนี้เพราะตัว มันจะชินแล้วครับ
Special ability activates!
มันก็จะให้เราจั่วการ์ดให้ครบห้าใบบนมือต้องขอบใจมันครับ มาทำไมเนี่ยแม่งโหได้แต่การ์ดกากๆก็ไม่มีการ์ดอะไรดีๆเลย เชื่อได้เลยว่าขณะที่ผมหยิบการ์ดได้กากๆมันต้องหยิบการ์ดอะไรได้แบบ ที่ เหี้ยถึงขั้นนั้น
I activate a spell card!
นะ ฟิวชั่นอีกแล้ววะ
I activate a spell card!
อืม อืม เห็นไหมครับว่ามันจังไรขนาดไหนครับว่าบอทมันจะเหี้ยอย่างนี้นะครับ
Right!
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
I'm creating a new monster by combining these two together!
ว่าเรา จะ ไม่แพ้มันนะไม่ต้องห่วงว่าต้องแพ้ แน่นอน
Fusion time!
มันเห่าขนาดนี้อืม โอ้โหสามพันห้าโอ้โหมึงนี่ช่างเก่งกาจได้จริงๆเลย มันก็จะบอกให้เราเชนหรือเปล่า ไม่เชนแล้วกัน จึกเข้าให้ครับนี่ครับอ่า
Oh no!
ผมจะชนะมันให้ทุกคนทุกคนดูนะว่าภายในไม่กี่วินะแป๊บเดียว อ่านับจะได้นะไม่เกินสิบวิครับต่อจากนี้อ่านับครับ นะครับ มันก็แพ้อย่างเงี้ยนะแม่ง โอ้โหแม่งโคตรฟุกเลยแม่ง บอกตรงว่าปกติจะแพ้มันนะเนี่ยเอา save เลยอ่ะ เอา save เอาเออ โอ้ได้การ์ดที่แบบ ไม่น่าภาคภูมิใจแล้วการ์ดปัญญาอ่อนอะไรเงี้ยไม่รู้อ่ะ เออสามารถเราสามารถ ให้มันสุ่มใหม่ได้นะ อะไรเนี่ยผีใต้เตียงอะไรเนี่ยโอ้โหผีผ้าห่มเหรอผีผ้าห่ม <laughs> เอาผีไปห่ม อะไรโอ้โหเปลี่ยนไม่ได้นะแม่ง
This is what dueling's all about, bro. Having a good time.
กูทำอะไรมึงนะไอ้ห่าแพ้กูแล้วยังมาเห่าอีกท้าไฟอีกวะ แต่เกมนี้ไม่ต้องสงสัยนะว่านี่มันจะมาทำไมนะก็คือแบบว่า เพราะว่ามันไม่ไม่ไม่ออกนะออกแต่ไอ้ไอ้นี่ครับ อ่า จัด deck กดอย่างเงี้ยครับก็จะมี deck ให้จัด ใส่การ์ดได้สูงสุดแปดสิบใบนะครับ สามารถ search หาได้ว่าจะเอาการ์ดอะไรนะ ว่าจะดูเป็นเผ่า พลังโจมตีกับพลังป้องกันสูง อันนี้ก็เผ่ามั้ง อะไรไม่รู้ อันนี้ก็ดาวอ่ะ อันนี้อะไร เอ บี ซี อ่ะ อันนี้ก็เป็นพวกมอนตรง monster กับดักเวทมนต์นะฮะ ตัวเกมนี้มันก็แบบเล่นก็เพลินๆดีนะ มันก็ มาเพลินๆดีแบบ ใครที่มีพื้นฐานด้านยูกิและเก่งอังกฤษอยู่แล้วด้วย มันก็จะแบบเออเล่นก็สนุกดีนะ แต่ใช้เนื้อที่ใช้เนื้อที่น้อยนะเกมเนี้ย เพียงไม่กี่ไม่กี่ร้อยเมกเองห้าร้อยกว่าเมกเอง อ่าการ list นะฮะ ก็มีจากทั้งหมดก็เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดใบตอนนี้ได้ สี่ร้อยกว่าได้ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เอง ไอ้พวกนี้ก็เป็นการที่เรายังไม่ปลดล็อกนะฮะเราจะปลดล็อกจากที่เราชนะมันเมื่อกี้แหละโอเคป่ะ ออการ์ด ตัวออการ์ดตอนนี้มันไม่สมบูรณ์นะฮะออการ์ดมันก็มีแค่หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เองโหโคตรกาก รายการ Hardcore Gamer Review วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอ รีวิว Yu Gi Oh จี เอ็กซ์ Power of Chaos Jaden The Fusion นะฮะ ต้องย้ำว่า The Fusion นะฮะ มันฟิวชั่นบ่อยจนคุณรู้สึกรำคาญไปเลยแหละ แล้วพอคุณไปเล่นนานๆแล้วคุณก็จะด่ามันโดยปริยายนะ เพราะมันก็กวนตีนสุดๆเลยแหละ ทั้งการ์ดชุบชีวิตที่มีเยอะแยะเกินไป monster ที่มันมีความสามารถเอฟเฟกต์กวนประสาท ถ้าคุณอยากเล่นแล้วมันแบบปวด head แล้วแบบหมั่นไส้มันก็เล่นเล่นไปนะเฮียในเฮ้า ขอบคุณที่มาชมนะครับโอเคครับ See you next See you next time นะชิป